สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาอยู่ที่พระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พากันมาหาถ่ายคลิปเล่นๆ มาเที่ยวแล้วก็มาพ้อวิวงามๆ กันเลย มาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปกันเล่นพร้อมทีมงานของช่องเซิ้งทีวี 97 ค่ะ คุณไนท์ชวการ กาแฟดี กาแฟเซิ้งคอฟฟี่ แล้วก็พร้อมคุณสุกัญญาค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศการถ่ายทำมื้อนี้ อันนี้สาวงาม
สวัสดีจ้า
หมอลำสุกัญญา ยอดนภาค่ะ
กำลังนุ่งซิ่นด้วย กำลัง นุ่งซิ่นบ่เป็น
เตรียมความพร้อมค่ะ สาวสวยหุ่นเซ็กซี่ มื้อนี้มาร่วมงานกันกับ
ม่วนแฮง ม่วนแฮง
สาวสวยแดนเซอร์
สวัสดีค่ะ
สาวเสียงทอง
สวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกัน พาม่วนพาซื่น เบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศน่าท่องเที่ยว ผู้ใดมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็มาเที่ยวเด้อ มาเบิ่งมาชม บรรยากาศสวยๆ แล้วก็ประเพณีบ้านเฮา เพิ่นสิเฮ็ดไว้หลายอย่างหลายแนว ของขายก็มี เสื้อผ้า ผ้าฝ้าย ผ้าซิ่น ผ้าหยังมีเบิด นี่มาเบิ่งหมอลำกำลังแต่งตัวให้กัน <laughs> ขมักเขม้นในการแต่งตัวนะคะ
นี่แหละคือเบื้องหลังของการ
เบื้องหลังของแท้ค่ะ เบื้องหลัง สาธุ สาธุ พระธาตุยาคูค่ะ มาเบิ่งพระธาตุกันนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ แดดร่มลมตก จ้า พระธาตุยาคูค่ะ สิท่าแสงแดดจักหน่อยจ้ะ ผู้ใดผ่านมาทางกมลาไสยก็มาเที่ยวเด้อ มาคารวะพระธาตุยาคูเฮา บรรยากาศสวยงามค่ะ น่าท่องเที่ยว แดดร่มลมตก อากาศเย็นเย็น ตอนนี้ฝนตกดูจักหน่อย ทีมงานกำลังเริ่ม
เฮ้ย เฮ้ย มา เอาเลย
นี่น้องอุ้ม น้องอุ้มวิมลรัตน์ จ้ะ หมอแคนสาวน้องอุ้ม
กดเลยบ่ครับ
ยังจ้ะ หนึ่ง สอง สาม
ฟังเสียงแคนม่วนๆ น้องอุ้มกำลังเป่าแคน น้องเทิด น้อง